การนำเข้าสื่อ 3 มิติในสไลด์เว็บไซต์ ClassFlow ไม่ยากอย่างที่คิดไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับ ClassFlow episode ที่ 20 มาแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนรู้วิธีการนำสื่อ 3 มิตินะครับในเว็บไซต์ sketchfab.com นะครับเข้าไปในเว็บไซต์ ClassFlow ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรนั้นไปเรียนรู้กันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ sketchfab.com นะครับ แล้วกดไปที่เมนู Explore ในที่นี้ผมจะเลือกไปส่วนเมนูที่ชื่อว่า Science and Technology นะครับ แล้วก็กดเลือกไปในส่วนที่ต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะขอลองเลือกเป็นอันไหนดีเอ่ยนะครับ มีให้เลือกมากก็เลยเลือกยากแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ โอเค สมมุติว่าผมเลือกไดโนเสาร์อันนี้นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะกดไปที่เมนู Embed นะครับ แล้วปรับค่านะครับไซส์ตรงนี้ให้เป็น 800 คูณ 600 นะครับ แล้วก็ Copy คลิก to copy ตรงนี้ก็คือการ copy แล้วนะครับ แล้วกลับมาที่ ClassFlow นะครับ ในส่วนสไลด์เปล่าๆนะครับผม แล้วกดลิงก์นะครับ Custom URL วางลิงก์ลงไปนะครับ แล้วคลิกที่คำว่า add to current card นะครับ มันก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับผม เข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราลองกด deliver นะครับ ในหน้าจอของคุณครูนะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากขึ้นหน้าจอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลือกไปที่อันสุดท้ายที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด send screen to all student นะครับ แล้วกด send นะ ในหน้าจอของนักเรียนก็เข้าระบบเข้ามานะครับ ก็จะเจอขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งนักเรียนสามารถกดดูได้เลยนะครับผม โอเค ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูพร้อมกันนะครับ loading 3D model นะครับ สามารถหมุนดูได้ตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เด็กๆก็จะตื่นตาตื่นใจนะครับ ว้าวนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมได้อีกอันหนึ่งเลยครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ในการนำสื่อ 3 มิติหรือว่า 3D นะครับ ที่อยู่ในเว็บไซต์ sketchfab มาใส่ในเว็บไซต์ ClassFlow ในส่วนของ Create Lesson นะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ที่คลิปหน้า อย่าลืมลองไปทำด้วยนะครับ ได้ผลยังไงอย่าลืมมาแชร์มาเล่ามาแบ่งปันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูท่านอื่นๆด้วยนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ